เมื่อกี้ปลาเก่งไปงั้นแหละที่บอกว่าไม่ได้กลัว
เบาๆนะค่อยๆจับนะ
จริงเหรอ เฮ้ย
อีก
มันมีกี่ตัว
ใจคอไม่ค่อยดีเสียว <laughs> เฮ้ยเปียกๆอ่ะ
ไม่จับแล้วแพ้ไปเลยได้ไหม ก็รู้นะ
ไปอีก
ตัวมัน
ไม่เอากลัว นี่ไม่เอากันไหนแล้วไป
ตายตายเลย
อืมเป็นกระดาษ
ไม่ใช่
อ๋อ อืมเป็นอะไรที่แช่แข็งมันตายแล้วดิ
แต่มันเย็นๆนะ อุ้ยเอ๊ะ ปลาหมึกชัวร์
เฮ้ย อ๋อเฮีย
อ่ะทีนี้เอามือออกครับทีนี้
เอ้ย ปลาเจอหางอ่ะเดี๋ยวอย่างคาวเลยมั่นใจ
เนื้อหมู ไม่รู้เนื้อหมู
เนื้อหมู
ปลาน้องคือปลาแต่น้องปลาอะไรไม่รู้อะปลากระพงแช่น้ำปลาหิวเลยเนี่ยกูหิวเลย
ผิดนะครับ
จริง
อ่ะพี่มุกเปิดตาได้นะ
อ๋อปลา
ปลา
ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่น่ากลัวนะแต่พอสัมผัสแรกอ่ะ
อ่า
กบคางคกอะไรลอยมาเลย
อ่า
คาวมากเลยอยากล้างมือมากเลยตอนนี้
กว่า
กลัวปลา
ก็ไม่ยอมบอกว่ามันคือกบ
เฮ้ย
อะไร
ตาขุ่นจังเลยใครเลือกมาเนี่ย ขุ่นเพราะมึงขยี้เมื่อกี้
อ๋อทีเนี้ยมือกูก็เลยละ อื้อหือ ตอนแรกนึกว่ากลิ่นตีนไม่ใช่กลิ่นตีนกูนี่หว่า